คราวนี้เรามาดูต่อไปนะหลังจากที่เราเนี่ยมีการให้นะเป็นการเชื่อมต่อของกันและกันในสังคมเนี่ยนะแล้วก็ด้วยหัวใจของความกรุณาที่สงสารผู้อื่นอันนั้นเนี่ยมันเป็นสภาวะจริงๆที่เราให้ก็เพราะว่าเราเนี่ยเห็นว่าคนอื่นนั้นเนี่ย ขาดความสุขอันนั้นเราก็เลยให้ความสุขอันนั้นไป นะเขากำลังมีความทุกข์เราก็เลยพยายามแก้ทุกข์ให้กับเขาโดยการเสียสละตัวเรานั่นเองนะอันที่สองนะ เราก็จะต้องพฤติธรรมเนี่ยก็คือพลังของบุญนั่นเองงั้นชีวิตเนี่ยนะหลวงพ่อเนี่ย ตอนนี้ชอบพูดเสมอเลยว่าบุญเนี่ยมันไม่ยอมทำให้เราลำบากนะ นะบุญเนี่ยมันไม่ยอมทำให้เราลำบากเราไปที่ไหนเนี่ยถ้าเรามีบุญดีเนี่ย นะเราเนี่ยไม่ลำบากแน่นะแต่บาปเนี่ยมันก็ไม่ยอมให้เราสบายนะ งั้นคำนี้ ติดหัวหลวงพ่ออยู่ตลอดเวลาเลยว่าบุญเนี่ยมันไม่ยอมให้เราลำบากบาปเนี่ยมันไม่ยอมให้สบายบุญมันไม่ยอมให้เราลำบากแต่บาปมันก็ไม่ยอมให้เราสบายเวลาเราเจออะไรในชีวิตเนี่ยเราจะเข้าใจมุมเลยว่าอ๋อเนี่ยไอ้ที่เราเนี่ยได้อาหารดีๆได้อากาศดีๆสถานที่ดีๆนะไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยอ๋อมันมันไม่ลำบากเพราะว่าบุญนะบางทีเนี่ยมันมันเป็นเหตุเราตั้งใจจะให้มันได้ ดังใจจะให้มันไม่มีปัญหาเนี่ยถ้ามันมีบุญเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันราบรื่นหมดเลย แต่ถ้าเกิดเราเนี่ย ไปทำอะไรนะไม่ว่าจะทำงานนะหรือจะไปทานอะไรก็ตามเนี่ยบางทีเนี่ยเราตั้งใจจะให้มันได้ดังใจวางแผนมาซะดิบดีเนี่ยนะคิดว่ามันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีได้ของที่ดีมาเนี่ยแต่ปรากฏว่าเวลาบาปมันส่งผลเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ย เดือดร้อนนะไม่ไม่สบายไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวพอเราเกิดสถานการณ์อย่างเงี้ยในเวลาที่เราไม่พอใจหรือในเวลาที่เราเนี่ยรู้สึกดีกับสิ่งต่างๆเนี่ยเราก็มาบอกกับตัวเองเลยว่าอ๋อเพราะว่าบุญนั่นแหละมันไม่ยอมให้เราลำบากเวลาเราเจอเรื่องไม่ดีก็บอกว่าอ๋อเพราะบาปเราเนี่ยแหละมันก็ไม่ยอมให้เราสบายงั้นเราพอเรายอมรับได้เนี่ยเราก็จะวางใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตแล้วก็พยายามแก้ปัญหาด้วยใจที่เป็นกลางนะบุญ ไม่ยอมให้เราลำบาก แต่บาป ก็ไม่ยอมให้เราสบายเนาะงั้นเราจึงต้องเติมพลังบุญไว้นะบุญเนี่ยมันเหมือนกับเราเนี่ยมีเรืออยู่ลำนึงนะที่เวลาที่เราจะไปสู่ฝั่งเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งของสังสารวัฏเนี่ยเรือลำเนี่ยจะ เป็นเรือนาวานะที่คอยแบกก้อนหินที่เป็นเหมือนบาปของเราเนี่ย นะไม่ให้จมไม่พานำเราเนี่ยจมไปสู่โลกที่ชั่วหรือไปสู่ปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้คนมีเรือลำเนี่ยนะก็จะปลอดภัยเพราะเหมือนกับเป็นการแบกรับ บุญก็ส่วนบุญบาปก็ส่วนบาปนะไม่ใช่ว่ามันจะมา บวกลบแล้วมันทำให้บาปหายไปนะแต่เวลาที่เรามีบาปเนี่ยนะแล้วบาปมาส่งผลปุ๊บเนี่ยอย่างสมมุติว่าไปมีอุบัติเหตุอันนึงนะแล้วเราความจริงไม่สมควรจะตายหรอกนะแต่ปรากฏว่าเราไม่มีบุญที่มีคนมาเจอแล้วมาช่วยเราได้ หรือไม่นะคนกำลังป่วยแต่ปรากฏว่าไม่มีโอกาสที่จะไปเจอโรงพยาบาลดีๆหรือมีหมอที่รักษาได้ถูกต้อง เห็นไหมอันนี้มันหมายถึงว่าบาปส่งผลแต่บุญเนี่ยมาไม่ถึงแต่ถ้าเกิดบุญดีแล้วโอ้โหเดี๋ยวก็เจอหมอดีเจอโรงพยาบาลที่มีความสะดวกสบายทั้งหมดทั้งสิ้นอันนี้มันคือผลของบุญของบาป ในทางกลับกัน คนเนี่ยมีบุญดีเพราะทำบุญทำทานมาดีเนี่ยได้ทรัพย์สมบัติมาดีแต่ปรากฏว่าไปผิดศีลข้อที่หนึ่ง นะไปฆ่าสัตว์ ก็เลยแทนที่ว่าจะได้เสวยสุขในการที่จะ มีชีวิตในการที่จะใช้ทรัพย์ใช้บุญนั้นกลับกลายต้องมาเป็นคนได้ประสบอุบัติเหตุมีโรคภัยไข้เจ็บนะต้องเสียทรัพย์ไปกับการรักษานะจะต้องเอ่อไม่มีโอกาสในการที่จะมีชีวิตปกติในการใช้ทรัพย์เห็นไหม ก็คือกลายเป็นคนพิการที่มีทรัพย์กลายเป็นคนเจ็บป่วยที่มีทรัพย์ก็เพราะบาปนะถ้าเราไปผิดศีลข้อสองเนี่ยพอเวลาเราได้ทรัพย์มาเราไปผิดศีลข้อสองในการไปเอาทรัพย์คนอื่นเนี่ยก็กลายเป็นว่าพอเราเนี่ยร่ำรวยนะเพราะบุญส่งผลแต่การที่เราไปเอาของคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวมันก็เกิดการวิบัติเกิดธุรกิจล้มเหลว เป็นหนี้เป็นสินก็เพราะว่าบาปของเราเนาะงั้นอันเนี้ยก็ให้เห็นยกตัวอย่างคร่าวๆว่าเรื่องพลังบุญเนี่ยสำคัญเราต้องเติมพลังบุญไว้เหมือนมีเรือลำหนึ่งในการที่จะคอยแบกบาปเวลาที่เรามีปัญหา ถ้าเรามีบุญเราก็จะสามารถไม่ถึงกับทำให้เราเดือดร้อนจนถึงแย่หรือถึงเสียชีวิตนะก็จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยในสังสารวัฏโดยเฉพาะการที่เราเนี่ยเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้ามีความผ่องใสเนี่ยก็จะไม่ทำให้เราตกไปในอบายแล้วก็ยังทำให้เราเนี่ยมีนาวาที่จะมุ่งข้ามฝั่งของสังสารวัฏตามที่พระบรมศาสดาเนี่ยได้บำเพ็ญบารมีมาเพื่อที่ให้เราเนี่ยรู้ตามให้เราเนี่ยพ้นตามให้เราเนี่ยข้ามตามพระพุทธองค์ได้